เราสุดแค่วังมรกตครับ
ความสำคัญระหว่างการเดินทางไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่คือบรรยากาศระหว่างทางนี่เองครับ พบกับซูเปอร์บอมครับ by เซามีแฮงสัญจร
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อกันที่วังมัจฉาครับระยะโดยประมาณ 540 เมตรครับจากชั้นตรงนี้ที่ผมอยู่ขึ้นไปข้างบน 540 เมตรครับเดี๋ยวตามไปดูครับว่าข้างบนจะเป็นยังไงครับ
ระหว่างการเดินทางนะครับ เราสามารถฝากสัมภาระของเรานะครับ ไว้ที่จุดคัดแยกคัดกรองนะครับ สิ่งของนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปวังมัจฉานะครับ แล้วต้องขอบอกก่อนนะครับ ระหว่างเดินทางขึ้นไปนะครับโอ้โหโคตรเมื่อยเลยครับ มีความชันมากครับในทางเดินนะฮะถ้าท่านใดที่คิดจะไปเที่ยวน้ำตกเขาชะเมาเนี่ยอาจจะต้องฟิตร่างกายมาก่อนนะครับ